สวัสดีครับ May I ask who's calling? พนักงานรับโทรศัพท์ในต่างประเทศใช้คำถามนี้บ่อยครับ May I ask who's calling? ความหมายก็คือ ผมขอทราบว่าใครพูดสายอยู่ เป็นวิธีถามชื่อบุคคลในสายที่สุภาพมาก May I ask who's calling? Who's W H O apostrophe S ย่อมาจาก who is. May I ask who is calling หรือ May I ask who's calling? ถ้าต้องการพูดให้สุภาพยิ่งขึ้น ให้ใช้ please นะครับ เติม please ตอนท้าย เพราะ please คำนี้ทำให้ข้อความที่คุณพูดฟังไพเราะขึ้นครับ ความหมายก็คือกรุณาหรือได้โปรด May I ask who's calling, please? อีกครั้งหนึ่งครับ May I ask who's calling, please? สำหรับผู้ที่สงสัยว่าใช้ could แทน may ได้หรือไม่ ขอตอบว่าได้เลยครับ Could I ask who's calling, please? Could I ask who's calling, please? หรือ May I ask who's calling, please? May I ask who's calling, please? แล้วแต่คุณที่จะใช้อันไหนครับ